สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวเกมที่ชื่อว่า Pick a Pig กันนะคะ เกมนี้เนี่ยเล่นได้คนเดียวก็เล่นได้เล่นได้ 1-5 คน แล้วก็ใช้เวลาเล่นไม่นานประมาณ 15 นาที เหมาะสำหรับน้องๆอายุตั้งแต่ 8 ขวบขึ้นไป เกมนี้เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ข้างในก่อน ข้างในเนี่ยก็จะมีหมูเต็มไปหมดเลย วิธีเล่นเนี่ยเกมนี้เราจะแข่งกันเก็บพี่น้องหมูให้ได้เยอะที่สุด เดี๋ยวเรามีมาดูวิธี set up กันค่ะว่า set up ยังไง ทีนี้เรามาดูวิธี set up กันนะคะ เราก็จะวางหมูค่ะช่วยกัน อันนี้เราช่วยกันวางได้ มันจะมีหมูหลาย ๆ แบบ เราจะวางหมูบนโต๊ะทั้งหมด 30 ใบ6 คูณ 5ทีนี้เนี่ยหมูในโต๊ะค่ะ เราจะเห็นว่าบางตัวเนี่ยมันจะมีบางตัวตัวเล็ก บางตัวตัวใหญ่ บางตัวหมูสีขาว บางตัวหมูสีดำ บางตัวกินป๊อปคอร์น บางตัวไม่กินป๊อปคอร์น บางตัวมีมือเดียว บางตัวก็มี 2 มือ ฉะนั้นมันจะมีลักษณะแตกต่างกัน 6 อย่าง ทีนี้พอเริ่มเล่นค่ะ สมมุติเราเล่น 3 คน เราจะมีการ์ดเริ่มต้นแห่งของผู้เล่นคนละ1ใบ เดี๋ยวเรานับ 1 2 3 ปุ๊บ เราจะเปิดหมูของเราว่าหมูตัวแรกของเราเป็นตัวไหน เราพยายามหาพี่น้องของหมูตัวนี้ พี่น้องของหมูตัวนี้คืออะไร ก็คือตัวที่แตกต่างกับตัวนี้แค่อย่างเดียว อย่างเช่น ตัวนี้เป็นตัวแรกนะ อันนี้เป็นพี่น้องได้เพราะว่าตัวใหญ่ขึ้น นี่ลักษณะเหมือนเดิมเลย แต่ว่าแตกต่างอย่างเดียวคือตัวใหญ่ขึ้น ทีนี้ตัวที่2อย่างนี้ได้ นี่เหมือนกันทุกอย่าง แต่ว่าเปลี่ยนจากมือเดียวเป็น2มือ อันไหนอีก เปลี่ยนเป็นอันนี้ได้จากกินป๊อปคอร์นไม่กินป๊อปคอร์น แต่ทีนี้เวลาเล่นจริงๆอะค่ะ ก็คืออย่างที่บอกว่าอย่างเงี้ย สมมุติอันนี้เป็นตัวแรกของเรา นับ 1 2 3 ปุ๊บ เราจะแข่งกันหยิบปุ๊บ ถ้าเราเจอปุ๊บเราก็จะหยิบไปเรื่อยๆ หยิบไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเราหาหมูที่เป็นพี่น้องไม่เจอแล้วเราจะ ปิดแล้วเราบอกว่า full team ใครได้พี่น้องหมูในรอบนั้นเยอะที่สุดก็จะได้แต้มไป สมมติเราได้5ตัวก็ได้5แต้ม เราจะเล่นกันหลายรอบค่ะ เล่นกันกระทั่งการ์ดหมดกอง ใครได้พี่น้องเยอะที่สุด เดี๋ยวเรามาดูวิธีเล่นคร่าวๆค่ะว่าแบบเล่นเราเป็นยังไง ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองเล่นกัน หลังจากเราวางหมูไปแล้ว 30 ตัวก็แจก พ่อแม่หมูตัวแรกไปพร้อมนะ เล่นแข่งกันนะคะ 1 2 3 หาตัวเดียว วิหาไม่เจอ หาไม่เจอเลย วิมันไม่มีอ่ะ จริงนะ ไม่มีนี่หว่า จุดสองมือสอง เดียว รึบ เซเว่นเซเว่น full team เมื่อไหร่ก็ตามมีคนพูด full team อะค่ะก็คือทุกคนต้องหยุด ทีนี้คนที่พูด full team เนี่ยก็คือสมมติว่าหญิงพูด full team ก่อน เราจะเช็คก่อนว่า full team จริงหรือเปล่า คือหมูตัวเนี้ยไม่มีพี่น้องแล้วในบอร์ดก็จริง เกิดสมมตินะมันเผลอมีอย่างเงี้ย เกิดสมมติหญิงพูด full team ตอนนี้แต่มันดันมีทั้งหมดในมือเสียหมดเลย ทีนี้อันนี้มาดูเนี่ย กินป๊อปคอร์นใส่แว่น ไม่กินป๊อปคอร์น กลับมาใส่แว่นใหม่ ไม่กินป๊อปคอร์น สองมือ ตัวขาวแล้วก็กินป๊อปคอร์นอย่างเงี้ย7ใบก็ได้7แต้มเราก็จะนับรวมกันแต่ละคนได้เท่าไหร่อย่างเงี้ยก็คือเล่น1รอบ พอเล่นรอบ2แต่ละคนก็นับนะคะแต่หมูแต่ละคนแล้วก็เล่นรอบ2ก็เปิดหมูมาอีก30ตัว วนไปเรื่อยๆ จบเกมใครหมูเยอะที่สุดชนะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวเกมที่เล่นง่ายมากเลยสำหรับ Pick a Pig ค่ะ เกมนี้มันมี 2 เวอร์ชันนะ มีตัวนี้เกมหนึ่งเป็น Pick a Dog Pick a Pig กับ Pick a Dog วิธีเล่นเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าอันนี้ก็เป็นเวอร์ชันหมู อันนี้ก็เป็นเวอร์ชันน้องหมา สามารถเอา 2 กล่องมาเล่นรวมกันได้ เป็นเวอร์ชันแบบว่าต่างกันที่จมูก แทนที่เมื่อกี้จะมีแค่ตัวเล็กตัวใหญ่ใช่ไหมอันนี้มีจมูกหมูจมูกหมา เอามาเล่นกันอันนี้สนุกมากค่ะ สามารถมาลองเล่นกันได้นะคะวันนี้ที่ Lanlalen ค่ะสำหรับคลิปหน้าเราจะมารีวิวเกมอะไรกัน อย่าลืมติดตามชมนะคะ